ไหนพวกหนูหนูอยู่ไหนล่ะลูกเอ้ย อยู่นี่เอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไหนอีกตัวหนึ่ง เจ็ดตัวตัว มันคือมุดเข้าไป หาไม่เจอแท้ มีเจ็ดตัวค่ะ พาไปหาแม่นะ นี่จะพาไปหาแม่เด้อ แม่มันขึ้นนอนที่สูง ลูกขึ้นไม่ได้ โอ้ย งึดสมอง น้องเอ้ย จะพาเจ็ดตัวไปหาแม่มัน แม่เอ็งอยู่ไหน แม่เขาอยู่ไหนเนี่ย แม่เขานอนสูง ลูกขึ้นไม่ได้ ต้องเอาไปนอนในบ้าน นี่ไหมแม่เขา เอามึง เอาลูกมึงไปเลย หาแม่มึงไป เออ เออ โอ้ย นอน หนีไปนอน ให้ลูกนอนด้วย ละงึดมึงเลยเนี่ย เดี๋ยวไปเอาข้าวมากินเด้อ ลูกเอง ลูกเองเยอะอ่ะ อันนี้มัน อันนี้ไปแย่งเขาทางโน้นอีกละ งึดสมอง อ่ะ กินไป มัวแต่ไล่เขาอยู่นั่นแหละ ไม่อดหรอกมึงอ่ะ แพ้เขาอยู่ อ่ะ เร็วๆ กิน จะเฝ้าให้เนี่ย อ่ะ จะเดินหนีไปทำไมล่ะ นะ กูละงึดอยู่นี่